เต้นตากุ้งกุ้งกุ้ง
นี่นี่ให้สามอันค่ะนี่
อุ้ย
นะเอานะ มาตุนเอาตี
โอ้
โอ้มีดยืนให้กันไม่ลงอาจารย์อาจารย์
วันนี้วันเกิดเรา
นับนับ หาคนนั่งนี่หกคน
เราตัง
หกคนนั่นแหละเออ
หกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ดีมีสุขเป็นเด็กดีของพ่อแม่และทุกคน
กับกระเตนเอ้ย
นะ เรียนเก่ง
สนุกกับกระเตนกิน
เอา เอาจาน
ก็ได้เอ้ยไม่
นี่คือเด็ก
กินกินคนละ
อ่าอันนี้สโนกับกระเตน
ๆเอาเส้นนะนี่หกเส้นหกเส้นมันพ่อกับจานมันได้ชามนะลูกว่าประมอนมาจาก
ได้อยากได้แบบนี้
ต้น
การ์ตูน
ฮะ
ตัดแบบ
ต้นกาให้ได้จานนี่ครับนั่นน่ะเอาอร่อยมันมีตัวอีกแล้วค่ะลูก
แปด
อ้าวนี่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
กายเอากินยัง
กระเตนสนุก
ต้นพอพี่พอพี่เฮ้ย
สนุก
ไหวไหม
ขอบคุณจ้า
สนุกกับกระเตนกินด้วยกันได้ไหม
ขอบคุณจ้าไอ้นั่นนะได้ตังค์หนึ่งร้อย
แปดชิ้นนะโต๊ะเหือนหน่อยให้สักแปดชิ้น
ได้ตังค์สามร้อยแล้ว เก็บไว้
เอาไปออม
ได้ตังค์สามร้อยแล้วค่ะได้ตังค์สามร้อย
กินเร็ว
เฮ้ย เค้กมันติดส้มได้ยังไงวะ
อ่านแค่สามร้อยมันก็ซื้อนาฬิกาแบบกูได้แล้ว
ยังจะตามมาเอาให้
เออ
ตะควายอ่ะ
ของใคร
อ้าว
สเนน
เออ
กินนะฮัลโหล
เราจะเอาคำว่าการตูน
เก็บหูอ่ะ
โอ้ย
ประมาณตรง
ไอ้ไอ้หนูเอาหนูเอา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 
เดี๋ยวเราเอาวันนี้
เอาตรง
จะกินน้อง จะกินน้อง
ก็จะกล้าก็เอากอไก่ไปด้วย แล้วก็สระอาไปด้วย
เหมือนภาษาลาวอ่ะ
น้องกา
เออ
ไม่กินนะ
การ์ตูน
เพื่อนเพื่อนชื่อ น้องรีตูน
นี่กินนึกว่าจานนี่เนี่ย
น้องกาลีตูน
เออได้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 
กาลี
ตูนหลังมด
กะหรี่
อุ้ยได้ตรงวันเกิด
จาก จากกาลีจะเป็นกะหรี่
กระเตยังบ่ได้จอม
ควายเหรอ
กับจอน
วันเกิด
กระเตนบ่ได้จอนนะ
ควายเหรอ
มึงใครอ่ะ
ไปเหรอ
อะไร
นั่น
อ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก
มาเป็น
สองคนครับ
เอาคำว่ากาหาย
อ้าวแล้วของพี่อยู่อ่ะเออก็บอกว่าได้ไม่ใช่
ไม่หนูเอาอันเดียวพอหนูไม่กินเยอะ
เอาครึ่ง
ตูนมันกินเขาที่กี่
ก็กูครึ่งมึงก็ได้
ครึ่งยังไงวะ
แล้วก็สองแล้วก็พี่อิ๋วเอาเลย
มึงครึ่งกู
ก็นี่ไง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 เถอะ
อ่ะแล้ว
อ๋อ
เจ้าตูนเจ้า
มึงมึงต้องพูดว่า
ตูนอย่างเดียว
เอาตูนอย่างเดียว
เต้นนู้นน่ะแหละ
บ้าเปล่าโอเคค่ะเอาอย่างนี้เอาตูนเอออย่างนั้นแหละโคตรเท่อะ
ตูน
ตัดแบบแปลกๆอันนี้ออรี่เฟ
เราจะเอาอะไรไป
เกินเพื่อน
เดี๋ยวหยิบเอง
โอเคค่ะ
ไม่เอา
อันนี้คือพี่จะเกินเพื่อนไม่ได้นะ
เนี่ย
พี่ต้องโอลิเฟน
เออ
พันชนมีอะไรจะบอกที่จริงจะใส่หมีโคล่าแล้วว่ะ
เอานะ
อืม
นี่ยังนี่
มาจอน
อ่าเหรอ
โหนี่ช้อนนี่
พันชม
กินแต่
กูหลอน
นี่
เราดูเรียกว่าพันชน
ขนมนี่นะยำเต๊ะขนมกิน
กูกินจะหั่นให้ไงล่ะ
หลอนมะม่วงจ้าหรือหลอนตุ๊ซี่
ขนมให้กินแล้ว
เฮ้ยอร่อย อันเนี้ยหมายถึงแป้งอะอร่อย
อยากรู้อ่ะ
เออให้กินก่อน
ว่าทำไมตัวสีต้องเรียกการ์ตูนว่าพันชน
ไหว
ถ้าเรียกการ์ตูนมันจะอ่าเรียกผิดเลยเรียกนามสกุล
ยำขนมกิน
ทำไมไม่
รักมากอ่ะ
ทำไมกล้าทำไมไม่กล้าตูนอ่ะพันชนกล้าทำไมไม่กล้าพันชนอ่ะ
เรื่องปะ
ที่แฮะตอนปสามมันมีกล้าสองคนนะ
กระเทย
ก็ครูเรียกอะกล้าเล็กกล้าใหญ่ข้างหลังผู้ใหญ่ยังรู้อะค่ะ
จะแกะไหมเดี๋ยวพี่แกะให้แล้วก็ใส่จานอืมใส่จานไม่ได้ค่ะแกะไหมเดี๋ยวจะ
ครูแต๋วเรียกกูว่านายพันชน
ฮะ
ฮะ
แล้วชื่ออะไรอ่ะ
กอกลัวฮา
ที่มาแล้วแกะไม่ออก เดี๋ยวแกะใส่จานใส่ไงการ์ตูนใส่หน่อย หยิบใส่ดิใส่นี่เหรอ
เฮ้ยเลยมั้ง
แป๊บนึง
เดี๋ยวก็เต้นนะพันชนนะ
อันมึงจะเต้นมึงเล่นคนเดียวแต่กูไม่เต้น
เออปสี่เอาเพลงอะไรกันอ่ะ
พี่
ยิงยาวยิงร้อย
เออ
พี่มีอะไรให้ดู
โคตรเท่อะพี่หิวชอบเพลงนี้มากเลยรู้ป่ะหนูหนูกับพี่
อ่ะพี่อิ๋ว
อะไรไอตรงโลตัสอ่ะไอไอตรงขนมอ่ะมันมีเขียนว่ายิ่งเขย่ายิ่งอร่อยหนูกับพี่ชมอ่านว่าอะไรรู้ป่ะยิ่งยาวยิ่งร้อย
โอ๊ย ฮะยิ่งเขย่ายิ่งอร่อย
เออยิ่งเขย่ายิ่งอร่อย แต่พี่กับพี่ชมพู่อ่านว่ายิ่งยาวยิ่งร้อยอะไรอ่ะ
มันจานที่เขาว่าของก้า
มาโอ้ยไม่มีจานแล้วค่ะน้อง
กูเหรอตุ๊ซี่กับหมูเด้งอะ
ตุ๊กซี่แม่มึงสิตอนแรกกูอ่านว่าอะไรรู้ป่ะ
เขา
ตู่ซี่
ตูนถ้าน้องถ้าน้องอิ่มแล้วกินนะโอ้ย
ไม่ เฮ้ยเหี้ย
เราก็ต้องเอามา
อ่าตอนแรกกูอ่านว่าตู้ซี่
เดี๋ยวเอาซอสอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตู้ ซี่อ่า อันนี้กล้าทำให้ มึงอ่าน ตู้ซี่ ไม่ใช่ตู่ซี่
แต่ข้างหลัง
ใครบอกอยากกินอาวะ
แต่ว่าข้างหลังอะกูเผยเขียนชื่อไม้
เฮียน้ำตาจะไหล
เฮีย
มะนาวมันซื้อช็อกโกแลตดูไบได้
ฮะ
เนี่ย
ช็อกโกแลตดูไบในเซเว่น
เออ
น่าอีมาก อีแพรว่า
กูถามเพื่อนก่อน
ใครวะ
วันนี้วันอะไร
ก็ได้
ฮะพูดไม่ได้อีห่ากูพิมพ์ก็ได้วะขี้เกียจวันนี้ วัน
อีหยัง
เกิดหาอะไรไม่รู้
มันเกิด มันเกิดกูมึงจำไม่ได้เหรออีดอกเราเลิก
ก็กลุ่มหาอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะเลือกเป็น
เฮ้ยไม่หนูหนูจะเขียนว่าวันนี้วันอะไร แล้วดูวันนี้วันใคร
เออ แต่ว่าวันนี้มันเกิดใครไง
ตึงตึงตึง
กดแก้ไขได้ตูม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันกดได้ขี้เกียจเพื่อนอ่านไปแล้วอ่ะ ช่างมันเถอะ
สโหนเอานมข้นหวานมาใส่ได้ไหมอ่ะ มันไม่อร่อย
ตัวเองก็กินหลายวันแล้วเนี่ยนมข้นหวานเนี่ย
โดนน้องด่า
ก็มาของสโหนนี่นะ
นั่น
อะไรเหรอ
ขนมอยู่นี่ก็มีหรอ
โอ้ยเอ้ยอันนั้นกองกระเต็นตีจะหือปีตูนบ่แมน
ขนมอะไรวะ
นะ
นะเอามาเลยเอ๋
อืมพ่อเรามากินปิ๊บก็มีกิน
ขอดูหน่อย
น้ำมีน้ำกินรสนี่
เอออันนี้ของหนู
อิ่มแล้ว ให้พี่อิ๋ว
แกะไม่ออกตุ้มแกะอะไรวะ
ให้พี่อิ๋ว
มึงแบบโคตรปัญญาอ่อนนะน้อง
ใครอยากส้มก็อยู่นี่นะส้ม
บุ
อ๋อ
แล้วมันกูแกะของ
ขนมนี่เหรอขนมอะไรวะ
มันคือขนมนะ
ขนมนาก้า
ไม่มันคือขนมอา
กูเปิดของ
ขนมอะไรนะขนมอะไรนะ
ขนมอาชื่อจริงมันอา
ที่จริง
อันนี้คือขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ
เห็นขาขนขา
เหมือน
มันคือหมีภู
เออ
รู้จักพี่พอตเตอร์ไหม
อ่า
รู้จักดี
ต้นขอต้น
ที่เขามีไฝปะ
ขอซอง
ฮะพี่พี่พี่อะไรนะพี่อะไรนะ
พี่พอตพอตพอตหรือพอตเตอร์
เออ
รู้จักรู้จักทำไม
นิสัยเป็นไง
เออไม่ไม่รู้
ใช่คนที่เป็นตูดไหม
ฮะพ่อ
พอตเตอร์พอตเตอร์พอตเตอร์ปหกอ่ะที่อยู่กับที่อยู่กับ
อันนั้นไม่รู้จักรู้จักแต่พอส
อ๋อ
บ้านขอนข้างบ้านเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่ไม่ไม่ดัง
พูดแต่ละคำที่พี่พูด
แล้วย่าเขาก็ฆ่าหมาผมด้วย
อะไรอะไรอะไร
แต่ว่าอย่าไปบอกเลย
อะไร
อืมใช่ยาฆ่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะหมาไอตัวดำอะ
มึง
ตัวเติมนะไอ้กี้นะ
มัน ไอกี้
อันนี้ของน้อง
ดำอ่ะ
ให้เรา
ไอ้กี้
อุ้ย
ไอกี้ดำอ่ะ
อีกกี้มันเป็นสกอย
ที่ที่มันไล่ที่มันไล่พี่พวกพี่อ่ะ
อ๋ออีนั่นกระโดนกัน
ไม่ไม่ต้องคิดถึงอดีต คืนวันเก่าๆยังคอยหา
โอ้อยากรู้อะว่าทำไมถึง
ฮะ
น่าจะรำคาญหรือเปล่า
ใครจะเปิดทีวีเปิดเลย
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเมลอน
ไม่หนูหนูเขียนหนูเขียนในแท็บเล็ตแล้วให้กระเตนเขียนเอง บางคำหนูเขียนให้
สุขสันต์วันเกิดนะพี่
คุยกับใครอะ
สวย
ฮะ
การ์ตูนคุยกับใครอะ
พี่พี่พี่
มาคุยกับกล้อง
สุ ขสันต์
เฮ้ยมันชนมันมี
พี่ตูน
พิมพ์ด้วยนะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
สตรอเบอรี่มรกต
แรงมาก
สตรอเบอรี่มรกตตดแล้วโพสโพสแล้วตด
แรงมากดูกระดาษที่น้องเขาเขียนให้การ์ตูนขยะแรงมาก
เอ้ยช่างมันเถอะเนาะเต็มสตาร์
ต่อ
ฟังฟัง
อ่านมะม่วงจ้า
ไม่ไม่ไม่สตรอเบอรี่กรกต
ไม่มันคือส้มส้มมะละกอ
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนกู
ส้มเขียวหวานก็ได้
สตอรี่กรกฎ
กรกฎ
สตอรี่กรกฎตดแล้วโพสต์โพสต์แล้วตดสตรอเบอรี่
มันคือส้มนะไม่ใช่มะละ
เออช่างมันเถอะ
น้องเขาร้องน้องเขาหัวเราะ
คือคือคำสุดท้ายมันไม่ใช่คำสุดท้ายอืออือ
ตัวตลกเลย
อืม
ตูน
อืม
การ์ตูน
เปิดทีวีไม่ได้ดี
อืมอืม
ไม่กล้าเลย
อืม
เหมือนกล้าเลยคือจะเป็นข้าเว้ย
ว้ายเมื่อกี้กูเปิดทีวีไม่ได้ใช่ไหมกูกดอันนี้แบบกดหลายรอบอ่ะแล้วกูพอกูเอามาทุบแล้วมันก็เปิด
กูคายแล้วหนึ่ง
ใครกดเรา
มึงเข้า YouTube มึงเลื่อนลง
ก็บอกว่าทายาที่ตดเหม็นควรกินสิ่งนี้เลือดอย่าวางกันเต้นมันกดไม่เต้น
อะไรนะคนที่ตดเหม็นทำไมนะ
เอ้ยติดปากกูไอสัตว์ตะกี้เต็มปาก
กดไม่ตี
เอามา
กดปิดนั่นแหละ
กะหรี่
ก็มากดขึ้น
กูไม่รู้จักไอ้ไอพิมพ์ว่าทรงพิมพ์ว่าสัว
ไม่
พี่ว่าตูหล่อมาก
ใครวะ ตอนตอนแรกเขาเขาร้องพอซาบีมาให้หนูงงใครวะ
พี่พี่พี่
เน็ก
แล้วเธอชอบพิมพ์ไทยหรือพิมพ์เน็ก
เน็ก
ใคร
เน็ก
ใคร
เน็ก
กูกดตรงไหน
ชอบชอบพิมพ์ไทยหรือชอบ
ทั้งสอง
อุ้ย
แต่หล่อสุดก็เน็ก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 
เอ้ากูเผลอกดช่างมันเถอะ
พิมพ์มาสู่กับไทยเชียร์เท่านั้น
เน็กเน็กเน็กเนี่ยเจอ
ไม่
ไม่ตอนตอนที่
ไม่ใช่
ตอน
ขุนพลหล่อสุดเพชรเตชินหล่อสุด
ใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถ
อยากอยากอยากเป็นเศรษฐีอยากมี อยากมีเพชรด้วยทีมเป็นของตัวเอง
ใครวะ
อยากเป็นเศรษฐีรู้จักข้าวหลามไหม
อยากเป็น
ตูนใครวะตูนอ่ะ
อยากมีพิมพ์วัส
มาแฝดแฝด
ใครวะ
เธอชอบเด็กไม่รู้ชอบพิมพ์วัสดุ
แม่ในครั้งแรกอะที่เพื่อนบอกว่าพี่ไม่ไม่ฟัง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 หนูนะ มันจะมีเพื่อน
บางคำเดียว
มันจะมีเพื่อนหลายคนในห้องมันโคซาวีมากคือหนูใช้เวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์ที่จะพูดได้
ของพี่วันหนึ่ง
หนูงงโคซาวี
วันหนึ่งเหมือน
ไม่ซองมันร้องยังไงรู้ป่ะหนูได้ยินว่า อะไรไม่รู้แล้วก็ <laughs> หันมาดิ
กินตามนั้น
โคซาวีแมงโก้ขุนแผนมันร้องเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถเฮ้ย
กินยังไงเนี่ย
อันนี้กูเก็ตอันนี้
ใส่ลงกินกินยังจานนั่นโอ้
อืมอ่าอ่าอืมอืมอืม
ทำไมกินแบบนั้นนะใช่ซอสเนี่ย
หนึ่ง
แล้วก็พี่การสกัด
เน็ก
กู
ไททัน
แล้ว
คู่กับเอเอไททัน
ไอ้ตั้น
นั่นนี่น่าจะกินน่ะเจ๊
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์
อืม
เอาหมายออกไปจากโรงเรียนนี้ไปได้สักเอาเพลงเขมรได้ไหม
ไหนวะ
เอาเพลงหมู
เอาเอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์
ไม่พี่ให้น้องก่อนได้ไหมอะอยากเอาหมูเด้ง
โอ้ย
นี่ไงหมูเด้ง
โอ้
เห็นไหม
ยาย
เห็นพี่ปุ้มเต้นยายแรมยัง
ไม่เห็น
เขียนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
สกัดดาวรั่วนี่ไงห้าเอ็ด
ผิดตั้งแต่เริ่มเนี่ย
ไม่เอาอยากเอาหมูเด้ง
เดินเดิน
ใครใครไม่รำเป็นเกย์
กินหนึ่งประมวลนั่นน่ะ
รักสามเศร้าเราสาม
เออความประมวลมาแล้วคือประมวลปะ
ไม่รำเป็นเกย์
อืมอ่าเอ
ถ้าไม่รำพี่ไตเติ้ลชอบนะ
อืมนายให้ให้ใครฉันไม่ต้องการ
อ่ะเป็นแบบ
อ๋อ
รักของเธอฉั นไปเองดีกว่า
กินก่อน
ไป งอง สา เป็นได้แค่ที่สอง
โดน โดน
ดูรักของเธอฉันไปเองดีกว่า ได้ค่ะ
กินเลยไปหลบดิไปไขว้
น่าฝากนะ พี่ก้าหนูขอฝากนะ
โอ้ย มึงอยากออกกล้องเหรอ
พี่ก้าส
อยากออกห้องมึงไง
อืม
พี่ก้า
หมากส้ม ส้มเพื่อน
เดี๋ยวว่าลงเออนะไม่ลงฟองเนาะ
มันแล้วจะมาหูไปแล้วนะพี่ก้าวค่ะ
กล้ากินอะไรขนาดนั้น
อันเนี้ยอร่อย อร่อยมาก อันเนี้ยอร่อย ไม่เหมือนของ
จะไปร้านบาทด้วยนะ
ไม่อันเนี้ยก็อร่อย อันเนี้ย
ขนาดนั้นอ่ะ
ช็อกโกแลตอ่ะ
เขาเขาบอก
ยามยามตัวมันนี่มีกำหนักมันเหมือนกันนี่
ก็เอ็งไปใช้มือ
เฮ้ยบ้าหันมามาดิหันมา
แต่หนูเมื่อกี้เราเห็นพี่ก้าหยิบ เขา
เงาะ
เอาละ
โอ๊ย
ห่างนะ
อย่ายุ่งกับกู
นะเอานะ
ออกไป
เล่นเอ้ยเอาคาสโนกิน
พันนี้โอ้ย
เล่นกินก่อนเต้น
กล้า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 
เล่นกินก่อน
ไปไป
ถ่ายรูปกินก่อน
เออ
เดี๋ยวส่งให้
เอาตุ้
แม่ขอดูหนู
พวกมาไม่ลงฟองอ่ะ
ไม่เอา
กิน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มากิน กินไหม อ่ะ
เดี๋ยวเปิดวิดีโอ ไปแล้วบ๊ายบาย